พิกัดต่อมายังมีรายงานแบ่งปันความช่วยเหลือนะคะ จากนักข่าวพลเมืองเยาวชนอีสานตุ้มโฮม และชาวบ้านโซงเลงค่ะ ที่ทำแจ่วบองและนำส่งของใช้จำเป็นไปแบ่งปันผู้เดือดร้อน ในตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ทั้ง 11 หมู่บ้านเนี่ยกว่า 1,300 ครัวเรือนที่ถูกน้ำท่วมสูงนานนับสัปดาห์ค่ะ
พี่น้องมื้อนี้นะคะเฮาอยู่ที่ตำบลบัวน้อยนะคะ เส้นทางที่เฮาสิไปนี่คือบ้านเทินนะคะ ตอนนี้นะคะ 11 หมู่บ้านนี่ถูกล้อมด้วยน้ำนะคะบ่สามารถที่เดินทางโดยรถยนต์ได้นะคะ เดินทางโดยเรือนะคะพ่อแม่พี่น้องกำนันเพิ่นบอกว่าพื้นที่การเกษตรนี่20,000กว่าไร่นะคะ เสียหายเบิดคือทั้งชาวบ้านนี่บ่สามารถที่จะคันน้ำสูงอยู่ซ้ำนี่นะคะ เขานี่กำที่กำลังตั้งท้องนี่คือสิตายเบิดนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าพี่น้องเจ็บป่วยสิไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็สิต้องไปที่โรงพยาบาลยางชุมน้อยเท่านั้นนะคะ
มันเป็นปัญหาเรื่องอุปสรรคในการเดินทางเนื่องจากบัวน้อยเราเป็นเกาะนะครับ เพราะว่าการช่วยเหลือจะเข้าถึงยากลำบาก ด้วยความเป็นจริงนะครับ ไม่ใช่ว่า มีคนแจ้งความประสงค์จะช่วยเหลือเราหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ แต่ ด้วยอุปสรรค การจราจรเข้าไม่ได้นะครับ ต้อง ใช้ระยะ ทางโค้งไกลนะครับมานั่นแหละมานั่นแหละ
ท่วมได้จักมือละยายนี่
อุ้ยย้ายจากเฮือนมาก็เป็นอาทิตย์เลยจ้ะ
บ่ กินแจ่วปลาแดกแล้วเป็นจังไดแน่
แซ่บอยู่นี่แห้งดี ค่อยได้กินแจว
ค่ะ
มันน่ะกินข้าวกับบ่แซ่บมันเลยกินแจวบ่มีผักมีหยังกินแต่มาม่าจ้ะ